สวัสดีแฟนคลับการเสี่ยง เลขสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2568 แสดงความยินดีด้วยกับท่านที่มีโชคในงวดที่ผ่านมา การทำนาย ดวงที่ท่านจะได้ยิน เป็นเพียงการทำนายโดยภาพรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงอะไรกับใครก็ได้นะคะเพราะหนึ่งราศีมีคนเป็น หลายล้านคนอาจจะเป็น10บางราศีอาจจะเป็น10ล้านคนขึ้นไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็คนที่เสี่ยง หวย ถามว่าปริมาณมากไหม ในประเทศไทย สมมุติ ตีเป็นสัก 20-30% ได้ไหม นะคะ ตีสักเป็น 20-30% ของประชากรทั้งหมดแต่ว่าเด็กตัดออก คนที่ไม่ชอบเขาก็ไม่เล่น หรือบางคน เห็นว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะดีจะงาม ก็ตีสัก 20-30% ละค่ะ ก็เป็นกลุ่มเฉพาะ เป็นหนึ่งสิ่งที่เป็นกลุ่มเฉพาะที่คนชอบ แต่การพนันบ้านเราอะ คือยิ่งวงการใต้ดินนะเขาบอกว่ามีเงินหมุนเวียนสะพัดเยอะมาก ซึ่งก็หมายความว่า คนที่เล่นน่ะ บางคนเล่นหนัก มันก็เลยถัวเฉลี่ยกันไป อย่างชาวบ้านธรรมดาอาจจะเล่นหลักร้อย คนแก่บางคนเคยไม่ชอบตอนวัยหนุ่มสาวตอนวัยทำงานไม่เคยชอบการเสี่ยงเลยแต่พออายุเยอะแล้วมันบางคนเกษียณแล้วไง บางคนก็แก่ละไม่รู้จะทำอะไรก็หันมาเล่นหวยในวัยปลายชีวิตก็มี ส่วนคนที่เล่นเป็นอาชีพมีไม่มีคนที่เป็นเจ้ามือก็มีคือแต่ว่าผู้เล่นน่าจะมากกว่า ดังนั้นเว็บพนันออนไลน์อ่ะเว็บเถื่อนอ่ะจึงคู่กับสังคมไทยปราบตัวนึงก็ไม่หมดหรอกมันก็เกิดขึ้นใหม่เรื่อยๆ ราศีเมษ ราศีเมษเดาการเงินการทองของท่าน เรียกว่า ถามว่ามันไม่เด่นไม่ได้ มันไปกองกันอยู่ในเรือนของคำว่าคู่มิตร ท่านอาจจะต้องฝากคนอื่นซื้อไหม หรือซื้อตัวเลขอะไรก็ได้สุ่มๆไป สุ่มๆไป หรือ หนึ่งการเดินทางการเจ็บไข้ได้ป่วยการตาย หรือแม้แต่คนที่มี คู่ครองภรรยาหรือสามีที่ชอบเล่นหวยท่านอาจจะฝันดีบางสิ่งบางอย่างแหละ ถ้าไม่ชอบก็ฝากเขาซื้อ ก็เผื่อได้โชคได้ลาภนะคะ คนเกิด ราศีพฤษภ ราศีพฤษภตอนนี้การเงินการทองของท่านนะคะยังเป็นปัญหาและอุปสรรคอยู่นะคะ แต่ว่า ดาวแห่งความฝันท่านก็เข้า ก็ไม่ได้เข้าวันที่1ท่านไปเข้าวันอื่น ถ้าเพลาได้ก็เพลาไปก่อน คนเกิดราศีเมถุนลัคนาเมถุน บางคนจะโชคบางคนจะเกิดโชคอย่างมากเลยนะคะบางคนจะเกิดโชคอย่างมากเลย เพราะว่าดาวโชคท่านก็เข้า1 ทุ่ม ก็หวยออก4 โมงเย็นน่ะ อาจจะมีคนโอนเงินให้ท่านทุ่ม2 ทุ่มอย่างเงี้ยค่ะหรือวันที่17หรือวันที่2 ธันวาคม ก็ขอให้ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนโชคดีนะคะท่านกำลังหมกมุ่นอยู่ในเรื่องของการลงทุนอยู่ด้วยถึงแม้ว่าการลงทุนมันอาจจะเต็มไปด้วยปัญหาและอุปสรรคหน่อย แต่ก็ต้องมีคนโชคดีแหละที่สำคัญ1ราศีมีคนเกิด8วัน8วัน วันไหนที่จะโชคดีแล้วดวงของใครที่จะเกิดโชคตามคำทำนาย คนเกิดราศี กรกฎ กรกฎ เรียกว่า คือ ดาวประจำตัวของท่านค่อนข้างจะมีแรงหลัง1 ทุ่ม ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะคะ ขอให้เทพเทวดาที่อาศัยอยู่รอบตัวท่าน ดลบันดาลให้ท่านเกิดโชคได้รับเงินในตอนเย็นหรือไม่ก็วันที่1วันที่2กับวันที่3 ธันวาคมดาวก็เข้าโชคอยู่พอดี คนเกิดราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ไม่ค่อยโดดเด่นนะคะไม่ค่อยโดดเด่นเพลาได้เพลา คนเกิด ราศีกันคนเกิดราศีกันเรียกว่ามีโชคอยู่นะคะมีโชคอยู่ แล้ว ปาฏิหาริย์บางสิ่งบางอย่างมันจะมีไหม อยากจะให้ท่านซื้อลอตเตอรี่ อยากจะให้ท่านซื้อลอตเตอรี่ เพราะดาวปาฏิหาริย์มันเข้า เย็นวันที่1เผื่อท่าน ตอนนี้ถ้าใครจะซื้อก็ซื้อสุ่มๆทิ้งทิ้งไว้ไม่ต้องกะเกณฑ์อะไรมากเดี๋ยวมาตรวจ วันที่2 ธันวาคม3 ธันวาคมท่านอาจจะมีโชค คนเกิดราศีตุลลัคนาตุลก็เรียกว่าอยู่ในข่ายเฮงมากๆคนที่โชคดีมากๆดวงดีมากๆท่านจะต้องได้รางวัลใหญ่ <laughs> ขออภัยค่ะท่านจะต้องได้รางวัลใหญ่นะคะ ราศีพิจิกลัคนาพิจิกไม่อยากจะให้เสี่ยงมากนะคะไม่อยากจะให้เสี่ยงมาก คนเกิดราศีธนูหรือชาวลัคนาธนู ตัวที่เก่งไม่ได้ ตัวที่ได้จะไม่เก่ง ราศีมังกรลัคนามังกรคุณยังเฮงอยู่ คุณยังเป็น number one อยู่ ขอให้ร่ำรวยกันค่ะ แต่อย่าลืม ดิฉันไม่ได้เอาดวงคุณมาทำนาย ดิฉันทำนายแค่การเดินทางของดาวจร ในช่วงระยะเวลาวันที่1ธันวาคม2568นะคะ คนเกิดราศีกุมลัคนากุม เพลาได้เพลา คนเกิดราศีมีนลัคนามีนทุ่มได้ทุ่ม ทีของคุณละ นานๆอาจารย์จะทำนายว่ามีเด้งปังรวย อะไรประมาณนี้ค่ะแต่อย่าลืมนะคะ1ราศีมีคนเกิด8วัน วันไหนจะโชคดีมากโชคดีน้อยหรือวันไหนอาจจะคำทำนายไม่ตรงไม่แม่นเลย อย่างไรเสีย ซื้อหวยก็ราคาสูงอยู่นะคะ ถ้าใครยังไม่เคยตรวจพื้นดวงกับอาจารย์อลิสาก็มาเช็คตัวเองหน่อย แล้วเคยให้ตัวเลขถามว่าตัวเลขตอนนี้ให้ไหม ให้เป็นกลุ่ม ให้กับสมาชิกเท่านั้น ให้กับสมาชิกเท่านั้น ซึ่งมีค่าวิชาเล็กๆน้อยๆอะค่ะ หลายท่านคงเคยได้ยิน ที่เป็นแฟนคลับประจำนะคะที่ไม่ใช่แฟนคลับใหม่ คือดิฉันต้องเลือกระหว่างเป็นเจ้ามือหวยกับเป็นหมอดู อยากจะเป็นเจ้ามือหวยมากเลย เพราะอะไรเรารู้การเดินทางของดาว เราคำนวณได้ แต่มันจะให้ถูกทุกงวดเข้าทุกงวด ถ้าเป็นเจ้ามือหวยจริงๆดิฉันไม่ทำอย่างอื่นเลยเนี่ยค่ะ ดิฉันก็น่าจะเป็น เศรษฐีหรือมหาเศรษฐีได้ย่อมๆคนหนึ่งแหละ แต่เผอิญดาวบุญกุศลดาวคุณงามความดีท่านบอกว่าไม่ต้องทำแต่เป็นที่ปรึกษาได้ เป็นที่ปรึกษาได้ แล้วก็คิดว่าจะเลิกยุ่งกับ ตัวเลขแล้วล่ะ แต่ ดิฉันยังมองมันเป็นคุณประโยชน์อยู่บ้าง ยังเป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตอยู่บ้าง แล้วในอนาคตมันมีโปรเจกต์มีโครงการมีนู่นมีนี่มากมายโดยส่วนตัวเยอะแยะซึ่งไม่ใช่งานหมอดู งานหมอดูเป็นงานที่จะสร้างรายได้สร้างอาชีพ เพราะว่างานหมอดูอ่ะมันคืองานที่จะให้คำตอบชีวิตผู้คน ดิฉันมีความสุขมากที่ได้เป็นหมอดูเพราะว่าเราก็ตามหาชีวิตตัวเองมาตั้งแต่เด็ก แล้วมันยังไม่ถึงเวลาของดาว มันยังไม่ถึงเวลาของดาวพอมันถึงเวลาของดาวดิฉันก็เลยได้คำตอบชีวิตแล้วก็นำองค์ความรู้ทางโหราศาสตร์มาให้พวกท่านได้รับฟังรับชมรับได้สร้างความเข้าใจบางสิ่งบางอย่างแต่งานสร้างรายได้จริงๆไม่ใช่งานหวยไม่ใช่งานหมอดูจะไปทำงานอย่างอื่นซึ่งจะเรียกว่างานสุจริตมากกว่า สุจริตแล้วก็ขาวมากกว่านี้แต่ก็ยังคง ให้ตัวเลขกับประชาชนชาวไทยอยู่ แล้วก็ยังตรวจดวงตลอดชีพ ใครที่สนใจไม่ว่าตัวเลขหรือการตรวจดวงก็อย่าลืมทักมาส่วนตัวทุกอย่างมีค่าวิชาไม่ฟรีใดๆค่ะ